EP 2 นะคะ จะบอกว่าก่อนที่เราจะเลือกโรงเรียนเนี้ย เราก็ไปลองสองภาเปิดไปดูเนาะไป survey สองภาษาบ้างนะคะ แล้วก็เคยเรียนแบบอินเตอร์อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย และทีเนี้ยพอมันมีโอกาสนะคะ เราก็เลยลองย้ายมาโรงเรียนนี้ดูนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะพัฒนาการดีนะคะ และอย่างหนึ่งนะหลาย ๆ คนจะบอกว่า คือสังคมจะต้องแบบเหยียดคนอื่นนู่นนี่นั่นนะคะ ต้องลองมาสัมผัส คือกวางรู้สึกว่าทุกสังคมมีหมดขึ้นอยู่กับว่าเราอะ เลือกคบคนแบบไหน อ่ะอย่างสังคมของลูกของกวางเนาะก็คือเราสัมผัสได้เลยว่าโอเคลูกอะไม่กลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนาะและทีนี้นอกจากที่ลูกเราเรียนอินเตอร์เนี่ยลูกเราได้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยนะคะ ได้ความคิดความอ่านที่เปิด open และสังเกตว่าโรงเรียนนี้ก็คือลูกชอบศิลปะ คือชอบวาดรูปจินตนาการเอากระดาษมาตัด คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคิดนอกกรอบเนาะนะคะ และเราก็รู้สึกว่า บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยส่งเมืองนอกดีกว่าไหมคือเราไม่สะดวกส่งเมืองนอก คือเราอยู่เมืองไทยเราทำงานเมืองไทยนะคะ แล้วก็เรายังขายนี่อยู่เลยเนี่ยน้ำพริกหมูกระจกนี่นะคะ แม่กวางตาโตนะคะแซบซีดนะคะ อร่อยแซบนะคะ จะบอกว่าเรายัง อยากให้ลูกเรียนที่นี่อะไร และจะบอกว่าสังคมนะคะที่กวางเจอนะคะก็คือ เขาช่วยเหลือกันแบบสุดๆแล้วนะคะ ประเด็นสำคัญเลยนะคะของผู้ปกครองนะคะ อะไรอร่อยขอให้บอก ร้านไหนอร่อยนะคะ ส้มตำนะคะซัดกันนัวนะคะ จะบอกเลยว่า คือวันๆคุยแต่เรื่องกินนะเอาจริง เดี๋ยวมีงานของกินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็ดีมากๆนะคะ แล้วเวลาที่เขามีอะไรแบบเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าสื่อการสอนอะไรต่างๆนานานะคะเขาก็จะมาแชร์กัน มีข่าวสารอะไรก็จะมาบอกกัน เพราะแต่ละคนนะทำงานกันหลากหลายอาชีพ และเราจะเอาองค์ความรู้ของแต่ละที่เนี่ย ถ้าแบบเหมือนเราได้คุยกันนะเราจะเปิดประสบการณ์ที่เฮ้ยบางอย่างเราไม่เคยรู้เลยอะความรู้บางอย่างเราไม่เคยได้ยินอะเราจะได้ยินจากผู้ปกครองนั่นแหละ ความรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือแบบมันดีมากๆเลยนะ